กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับผมนะมาอยู่ค่ายโจ๊กเกอร์นะครับกับเกมโรม่านะครับช่องสล็อตสายลอนนะครับช่องสำรองของสายบุญนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็จะมาเล่นเอกอีกนะครับนะสองวันแล้วที่ทำคลิปมาแตกนะครับผมนะโอ้สูตรแบบเด็ดมากเลยใครที่แตกก็ยินดีด้วยใครที่ไม่แตกก็เสียใจด้วยนะครับนะ <laughs> เอาผมมาลองลองมาทำให้แนะนำดูนะครับนะหนึ่งถึงแปดเนี่ยหนึ่งถึงห้านับรอบนะครับสายนับรอบโอเคครับผมมาเดี๋ยว วันนี้ก็มาทุนสองร้อย นะ เล่นเล่นเหมือนเดิมขอเช็ค bet ก่อนเลยครับ ขอเช็คก่อนเลยนะ อ่า stream ก็แตกแต่เมื่อวานไม่แตกนะเมื่อวานไม่แตกแตกอยู่นะแต่ไม่พอ <laughs> เป็นยังไงล่ะสายดัน เรียบร้อยตายคาตีม ตายหมดไอ้วูดก็ตายผมก็ตายผมแม่งได้หกพันแม่งไม่ถอนเย็ดเข้แม่งหมดเลยไอ้วูดมาตบต่อหมดเลยใช่ปะ อืมอืมโอเคนะ คิดว่าอยากจะเข้านะ อ่ะ เต็มแถว แตก รอบประมาณแปดแปดเก้า ไปครับ สอง อันนี้จะลองแบบไม่เปิดอ่าออโต้นะครับสาม สี่ อ่ะถ้าขวานมาก็เข้าเต็มอ่ะบอกเลย ฮะ มามาผิดช่อง อืมถ้าเข้าช่องนี้นะเต็ม ก็บอกมาหนึ่งจุดกว่า อันนี้จะได้เบ็ดคืน อืม บวกอีกอืมบวกอีกสาม ตันอ่าโอเค ไปครับ คิดว่าเท่าไหร่รอบเท่าไหร่แล้วเนาะโอ้ตายแล้ว พับตัวหนาโอ้มาห้าสิบสองโอ้ รอบที่เจ็ดรอบที่แปดมงกุฎอีกโอ้เต็มแถวโอ้โห big win เลยว่ะ โอ้โห big win นะครับมาเช็คได้ละเช็คแล้วมาสองรอบแล้วไปครับรอบแรกครับติด double สบอ triple ไม่มาโอเคครับ ไป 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 แค่นั้นแหละได้ bet คืนแค่นั้นแหละไม่ไม่สมาติงคิงหรอก อืมแค่นั้นแหละ ไปครับเพื่อนๆรอบที่เท่าไหร่วะห้าหรือเปล่าวะ ห้าหก เจ็ด เจ็ดก็เต็มแถวไปเลยเอาขวานจะลงมาไหมอะ จ้าบองุ่นลงมาแทนสวยโอ้ตัดขวานลงไปด้านล่าง อืม ฮะ โอ้ยตายแล้วนึกว่าโล่ เกือบเกือบอ่ะลองลองดูลองกระตุกดูนะครับลองกระตุกดูนะ ไปกระตุกดู อย่าว่าเถอะเว้ย มาโล่มาฟาบเฮ้ยองุ่นได้อยู่เว้ย ให้เบ็ดคืนอยู่ไปลอง burn ดูนะครับจะลอง burn ดูสักสามสี่รอบดูนะ ไปครับ ภาพโอ้ตายแล้ว ผมว่ามันน่าจะแตกให้รอบเมื่อกี้นะ ไม่ติด ไม่ติด <laughs> ไม่น่าติด นั่นไง เจ็บเจ็บรอบเท่าไหร่แล้ววะ อ่ะขวานมาหน่อยดิ ขวานองุ่นลองไปโอ้องุ่นลองไม่ได้เหมือนเดิม อืมไปฮะ ต้องยอมเจ็บแล้วแหละ ต้องยอมเจ็บแล้วแหละโล อืม โล อืม โอ้ไม่เต็มแถวอ่ะมาไม่สุด มาเหยียก โอ้ตายแล้วนะได้แค่คูณสองอ่ะ ไปฮะ โอเคองุ่นได้อยู่นะโอ้แต่ก็ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเบ็ด อืม เล่นยากจังเลย โอ้ได้เต็มแถวอยู่ตัวนี้ มาวายสิงโตลูกพ่อ ฟับ โอ้ยหาถึงหัวมึงเอ้ย ไปครับสู้ๆไปก่อน สู้ๆโอ้โหโบนัส โบนัสเสียดายโบนัสมากเลย เอาดิโอ้ยสั่นขวานเอ้ย มาขวานมา คูณสอง มันแค่สามสิบยาวๆเลยว่ะ เอาไงดีวะ มาองุ่นต้องมาแล้วแหละโอ้องุ่นไม่มาว่ะ ไปครับผม อือ นี่ ใจใจสู้เข้าไว้ ใจสู้หรือเปล่า นี่บวกสี่ร้อยแปดสิบมานับรอบต่อเลยครับผมติด double ไหมนะ double มาไหมอ่ะไปก่อน เช็คเช็คเช็ค triple เช็คเช็คเช็คไม่มาตัดที่สองรอบลงมาสิบห้าเนี่ยฮะมีทุนละสิบห้ามีทุนละ จะขยับไปทีละนิดละ สาม สี่ สี่นะครับห้า ห้านะมาไหมโล่โล่มาหรือเปล่า หก เจ็ด มาจะขึ้นแล้วนะ จะขึ้นแล้วนะถ้าไม่มาจะขึ้นแล้วนะ อืมเหมือนจะมา เหมือนจะมา แต่ก็ไม่มา คูณสามเข้าไป ไปครับขึ้นสี่สิบห้าฮะ มาลองแบบไม่เปิดโบบ้างวันนี้ เราเปิดโบไปสองวันแล้วนะ เจ็บ เจ็บดีครับแบบเนี้ย เจ็บดีไปทำอย่างเงี้ย พลาดขาดทุนไปสองร้อยสามร้อยเลย เจ็บดี เฮ้ยยู ยูทำอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห ลายไม่สวยเลย อะไรครับเนี่ย ทำไมยูทำอย่างนี้เนี่ย โอ้โห วายเขาทั้งสองตัวได้แค่เนี้ย เออ โอ้ยูยูทำอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นไปได้วะเฮ้ย มาแม่ โอ้ย กลับมาห้าสิบจากหกร้อย เกาหัวดีครับ ผมเบ็ดได้คืนไหมเนี่ย อืม เข้าฟรีปีนเป้ามา ขอหน่อย อดสมถุยเอ้ย ไปฮะ เอ้ย มันชื่นหวานใจอย่างนี้หน่อย อือ จังสี่นี่แหม่สวย สวยครับ บิ๊กบินไปดี กันใจเบ็ดเลยนะเนี่ย ไปครับ สี่สิบห้าฮะ มีทุนจักหน่อย โลมาไหม โลวายอะ มาไปข้างบน ไม่เป็นไร ไปครับ มีทุนจักหน่อย อ่ะ หวังโล่กับวายอะ เข้าสามเหลี่ยมเลยเนี่ย จับ โอ้โห เป็นไปได้เนาะ มันก็ทำได้เนาะ โอ้ นั่นไง มาไหม มาไหม มาไหมวะ ป้าโบนัสอื้อหือ เอาจริงโบนัสเข้าปุ๊บก็ถอนแล้วฟันไม่ฟันก็น่าจะเกินพันแล้วเลยเนี่ยเบ็ดเข้าสี่สิบห้าเนี่ย มาดิ ขวานองุ่นขวานองุ่นเฮ้ยขวานกับองุ่นได้สวยเต็มไปบวกร้อยห้าสิบ โล่ นี่ยังวะ ขวานมาไหมครับมาขวานมา ฟาบ อ่าได้อยู่บวกไปเจ็ดสิบห้า อ่า คูณเท่าไหร่คูณสอง ไปเจ็ดห้าดูสิ โอ้ได้เบ็ดคืนอยู่เห็นว่าก็ได้ อือได้เบ็ดคืนอยู่เอ้ยคูณสองเข้าไป คูณสองเข้าไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ โอ้โหไปไม่สุดอีกมงมงแซะมงมงแซะมงโอ้ยได้อยู่ข้างบนได้อยู่ บนได้อยู่ บวกร้อยยี่สิบห้าแล้วพันละเว้ยพันละเว้ย พันละเว้ย ปั๊ม ร้อยแปดสิบ มา ถือว่าโอเคอยู่ มีเงินเล่นและ นิดนิดหน่อยหน่อย อื้อหือหายไปไหนครับเนี่ย นั่นไงทักท้วงก็มาให้ขอบคุณครับ มาเหยียกมาฟ้าบโอ้โหละช่องเลย ไม่รีบไม่รีบปั้นปั้นใหม่ปั้นใหม่ ไม่รีบ เดี๋ยวหัวร้อน มีเงินไลฟ์สดแล้วแหละ <coughs> ไปครับผมนี่โบนัสนานไงจังใดล่ะบ่เข้าจ้อย ได้บ่พอเบ็ดนี่ อ่านตัวนะ ถุย นานนานลดลดแล้วลดแล้วลดแล้วเริ่มลดแล้ว โอ้โหเต็มแถวอ่ะ อืม เสียดาย ไปสิงโตอีกครับผมสวยไปบวกไปไม่เป็นไรเรื่อยๆยาวๆขอว่าแต่มีทุนเบ็ดก็พอ อ่า นะครับนะครับไปติด double ซะแม่ โล่ โล่ได้ไหมอะ โล่ได้สวยครับมาได้เบ็ดคืนอยู่ ไปครับผม ไปครับ สงสัยองุ่นมา องุ่น ไหนขึ้นสามสิบสิ ชิป หาย พัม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 เฮ้ยวายสองตัวไม่รู้แหละโอ้โหไม่ได้ได้นะ อืม มา เออองุ่นครับสวยมา โล่ช่องแรกขอโล่หน่อยโล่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  ปั๊บ อือหือหมดคำจะพูด ถ้าเหยียกมานี้ขอเป็นโล่ด้านนี้โอ้โห คนละด้านเลย เต็มแถวครับสวย รอแร่รอแร่นะถือว่ารอแร่นะอยู่ที่ละพันพันหนึ่ง ไอโบนัส ไป อ่าขอหน่อยครับขอหน่อย มาโล่มาขอโล่หน่อยโล่โล่โล่เออรอดตาย โอ้ยคือเสียวใช่เนาะ ได้เบ็ดคืนได้เบ็ดอยู่เบ็ดตาหนึ่ง โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วมงมามงมามงมามงแซะมงโอ้ตายแล้ว ลดแล้วเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้ว โอ้จังจังดอกนี้มีจังครับผม อยากโล่อยากโล่อยากโล่เอ้ยสลับกันอย่างนี้สวย แล้วเหลียกจะเข้ามาล็อกพอดี ฟาบโอ้โหลายด้านบนแบบแย่จัด เอ้า นั่นไง ลายด้านบนแบบแย่จัดอะ มาสักเก้าร้อยก็พอ เผื่อโซปาดีที่อะไรกับเขาบ้าง เมมันนี่ โอเคครับผมนะ คลิปนี้ก็ อ่ะ พอแล้วที่เก้าร้อยนะครับนะ ไม่น่าจะไหวนะ มันน่าจะแจกให้พันนะครับผมนะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ กราบสวัสดีครับผม เออ ลืมไป นะครับ วันนี้นะครับนะกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ มา มาพบกันได้นะครับ สล็อตสายบุญนะครับผมนะช่วงเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม หกโมงเย็นเป็นต้นไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ กราบสวัสดีครับผม